สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่ารูปทรงต่างๆ สามารถนำมาทำศิลปะได้ เด็กๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย
Math Art เด็กเล็ก อุปกรณ์ในการวาดภาพศิลปะ ดินสอหรือสีเมจิกสำหรับวาดภาพ สีไม้ กระดาษ และในกรณีที่เด็กๆไม่ถนัดในการวาดภาพ ให้ปริ้นแบบภาพศิลปะสำหรับเด็กเล็ก วาดตามค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ แบบที่ 1 รูปทรงสี่เหลี่ยม เราจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมให้เด็กๆ3รูปค่ะ เรามาเริ่มที่รูปแรกเลย รูปแก้วน้ำ ให้เด็กๆวาดเป็นตัว C ใหญ่ๆด้านหลังสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ซ้อนอีกชั้นหนึ่งค่ะแบบนี้เลย แล้วเราจะได้แก้วน้ำค่ะ รูปที่2กล่องของขวัญ ให้เด็กๆวาดวงกลมข้างบนเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็โค้งๆ แล้วก็ลงมาแบบนี้ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้ววาดสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเหมือนกัน แล้วก็ลากเส้นตรงยาวๆลงมาเลย ทั้งสองเส้น แล้วเราจะได้กล่องของขวัญค่ะเด็กๆ ต่อมาที่รดน้ำต้นไม้ค่ะเด็กๆ เราจะวาดโค้งๆแค่ครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมและลากเส้นตรงลงมาค่ะ และลากเส้นต่อมาหาสี่เหลี่ยมค่ะ ทั้งสองเส้นเลยค่ะ แบบนี้ และก็ครึ่งวงกลมข้างหน้าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเราจะวาดเป็นตัว C ซ้อนกันสองชั้นแบบนี้ค่ะเด็กๆ แบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ ภาพจากรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ แบบที่2ภาพจากรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ เราจะมีสามเหลี่ยมให้เด็กๆ3รูปค่ะ รูปแรกให้เด็กๆลากเส้นตรงยาวเลยสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้ แล้วก็วาดครึ่งวงกลมด้านล่างแบบนี้เลย แล้วเราจะได้ภาพเรือค่ะเด็กๆ ภาพที่2ให้เด็กๆวาดครึ่งวงกลมข้างบนของสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็วาดวงกลมๆเล็กๆให้เหมือนเชอร์รี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็วาดลวดลายของโคนไอศครีมด้านในด้วยนะคะเด็กๆ เป็นเส้นตรงแบบนี้ แบบที่3เราจะมาวาดพิซซ่าค่ะ เราจะวาดที่ด้านหลังของสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆวาดเป็นเส้นตรงยาวๆลงมาแบบนี้ แล้วก็ด้านในเราจะมาวาดแฮมเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ ภาพจากรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ แบบที่ 3 ภาพจากรูปวงกลมค่ะ เราจะมีวงกลมให้เด็กๆ 3 รูปนะคะ แบบแรกเราจะมาวาดลูกโป่งกันค่ะ ให้เด็กๆวาดหยักๆด้านล่างวงกลมแบบนี้ และลากเป็นเส้นยาวลงมาค่ะ แบบที่ 2 เราจะมาวาดรูปเต่ากันค่ะ ให้วาดโค้งๆเล็กๆข้างบน ด้านข้าง สองข้าง ข้างละ2อันค่ะ แบบนี้เลย แล้ววาดตาค่ะ แล้วก็ใส่ลวดลายเป็นเส้นตรงด้านในแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราจะได้รูปเต่าค่ะ แบบที่ 3 เราจะมาวาดปลากันค่ะ ให้เด็กๆวาดโค้งๆด้านในของวงกลมแบบนี้ และด้านหลังวาดเป็นเส้นหยักๆแบบนี้ และด้านในเป็นโค้งๆตัว C แบบนี้เลยค่ะ และด้านบนด้านล่างด้วยนะคะ และเติมตาค่ะ ปากค่ะ แล้วเราจะได้ภาพปลากันค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ ภาพจากรูปวงกลม และนี่คือภาพผลงานศิลปะที่ได้จากรูปทรงต่างๆค่ะเด็กๆ แล้วเราก็มาลงสีผลงานศิลปะของเรากันค่ะ ในที่นี้คุณครูขอใช้สีไม้นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถใช้สีที่เด็กๆมีอยู่ได้เลยค่ะ ลงสีให้สวยงามกันเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายสีนะคะ ระบายให้สวยงามเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆระบายสีผลงานจนครบหมดทุกภาพแล้วนะคะ จะได้ผลงานที่สวยงามมากเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ Math Art เด็กเล็กค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วิธีการวาดภาพจากรูปทรง สวยงามน่ารักใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาในไลน์กลุ่ม ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ